สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่มีคอมเมนต์เข้ามานะครับในคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำไป บอกว่าช่วยสอน F ทู L ให้หน่อยนะครับ ประมาณ สองสาม คอมเมนต์ ผมก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามาทำสอน F ทู L นี่ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ ถ้าทำแบบละเอียดละเอียดแล้วก็เน้นเข้าใจนะครับ ก็เลยจะแบ่งออกเป็น ห้า step ด้วยกันนะครับ ในการทำ F ทู L แต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มสอนก็มีสิ่งหนึ่งไม่ใช่สิ่งหนึ่งก็มีสิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนจะเริ่ม ห้า step นี้นะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือการ ทำ cross นะครับ อันนี้บิด ผมบิดมั่วๆให้มันเละๆก่อนเนาะ การทำ cross ก็คือการทำ คำ cross <laughs> คือทำกากบาทนะครับ อย่างอันนี้นะครับ จะเก็บขาว อ่า แล้วเก็บน้ำเงิน เออ แล้วก็มีอันนึงนี้นะครับ step แรกคือต้องเข้าใจการทำ cross คือเป็นรูปรูปบวกหรือรูป กากบาทนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราทำ F ทู L ได้นะครับ อ่า ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ย เราจะต้อง เริ่มเล่นแรกๆเนี่ย เราเอาขาวไปล้อมเหลืองก่อนนะ แล้วก็บิดให้มันตรง แล้วก็ไล่เก็บทีละอัน ไปเรื่อยๆ ไปหาขาว อันนี้ก็เป็น step แรกที่เราจะต้องเข้าใจก่อนจะไปทำ F ทู L มันต้องผ่านมันก่อนแหละ ไม่งั้นมันทำ F ทู L ไม่ได้เนาะ สองก็คือการเก็บมุมนั่นเองครับ อย่างเช่นเราจะเก็บมุมนี้ เรามีวิธีการเก็บพื้นฐานแล้วก็คือจับชิ้นเนี้ยยัดลงไปนะครับ ก็คือการ อาจจะเป็นการบิดขึ้น แล้วก็บิด U ป่ะ แล้วก็บิด R dash เป็นการเก็บมุม ฮะ แต่ทีนี้ F ทู L เนี่ย เราอาจจะไม่ได้เก็บแบบนี้อย่างเดียวนะ เราไม่ได้บิดแค่ขึ้น แล้วก็บิดออกลงไปอย่างเดียวเนาะ F ทู L เนี่ยมันมีการเก็บได้หลายอย่างอ่ะ ดังนั้นการเก็บมุมชิ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่บิดอย่างนี้ มันมีวิธีนี้ เราอาจจะหันด้านนี้ แล้วก็บิด บิดมุมนี้ขึ้นมาเนาะ ปั๊บ แล้วก็เก็บมุมแบบนี้แทน อ่ะ มันไม่เหมือนกันนะครับ การใส่ลงไปแบบนี้ กับการ หันข้างๆแล้วใส่ อ่ะ วิธีก็ให้เราลอง <laughs> บิดบิดดูครับ ว่ามัน เออ มันต่างกันนะ การเก็บมุม แบบเนี้ยกับข้างๆ อืม หรือแม้แต่การบิดลงไปตรงๆเนี่ย ปั๊บ เนี่ย แล้วเราก็ค่อยมา ปรับ cross ให้มันถูกเหมือนเดิม เนี่ยก็เป็นการเก็บมุมอย่างหนึ่งนะ เมื่อเราเริ่มเข้าใจการเก็บมุมเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ ก็ไป step ถัดไปก็ต้องไปเข้าใจเรื่องต่อไปนะครับ ก็คือการ รักษา cross รักษา cross ที่เราทำมาเนี่ย นะ การเก็บมุมเนี่ย ทุกครั้งที่เราบิดเก็บมุมเนี่ย cross ของเราเนี่ยมันขึ้นมานะ แล้วพอมุมกลับไปเนี่ย cross มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ดังนั้น F ทู L ที่เราจะทำทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย เราต้องรักษา cross ให้มันอยู่ในรูปของเดิม อืม ก็คือ เราจะบิดด้านไหนก็ได้นะครับ บิด สมมติบิดขึ้นมาเนี่ย แล้วด้านบนน่ะ ด้านบนมันจะฟรีนะครับ แบบเราจะบิด บิดยังไงก็ได้ นะ บิดกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม ครั้งเนี่ยได้หมด แต่พอเราบิดไปปุ๊บเนี่ย ด้านบนอ่ะ เราจะต้องเอา cross กลับมานะ อ่า หรือแม้แต่ด้านนี้ มือซ้ายของเรา เราบิดขึ้นไปหนึ่งครั้งเนี่ย ด้านบนเนี่ยมันฟรีเนาะ อ่า จากนั้นเราก็บิดกลับมาปุ๊บ cross ของเราเนี่ยเหมือนเดิม ดังนั้นจะบิดด้านบนกี่กี่รอบก็ได้ อ่า เอากลับมา หรือแม้แต่ด้านหน้า สมมติบิดด้านหน้านะ ปั๊บ cross ด้านหน้านะ ชิ้นนี้ ด้านบนก็ฟรี แต่สุดท้ายเนี่ยเราต้องบิดกลับมาให้ cross มันเหมือนเดิม อ่า หรือแม้แต่ด้านหลัง เราบิดด้านหลังเนี่ย cross ด้านหลังเนาะ แล้วด้านบนก็บิดฟรีไป แต่พอกลับมาปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ กลับ cross ให้มันเป็นเหมือนเดิม อ่า อันนี้เข้าใจก่อนว่าเนี่ย การรักษา cross เอาไว้นะครับ ไม่ให้มันเสียรูป ก็คือเราจะบิดด้านไหนก็ได้แหละ พอบิดไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็กลับให้มันเหมือนเดิม อืม cross เนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิม หรือแม้แต่ด้านหน้าเนาะ ด้านหลังเนี่ย อืม cross เนี่ยต้องกลับมาเหมือนเดิม นะ โอเคครับ ทีนี้ก็มาเข้าใจ step ทั้งห้าก่อนนะครับ step ที่หนึ่งครับ ก็เป็น step ที่ง่ายที่สุด ก็คือการมองหาคู่ที่เราจะทำนั่นเองครับ อ่า มองหายังไงนะครับ ผมก็แนะนำให้มองด้านบนก่อน ด้านบนหาชิ้นที่มันใส่ง่ายๆ อ่า เราเจอชิ้นนี้ดูแล้วน่าจะใส่ง่าย มองหาคู่นั้นนะครับ ก็คือคู่ของชิ้นเนี้ยคือชิ้นไหนครับ เราจะเอาไปใส่มุมนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นด้านขอบอีกอันนึงก็คือชิ้นนี้ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย อ่า แบบเนี้ยเราเจอนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเราเจอสองชิ้นนี้ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เนาะ อ่า step ที่หนึ่งคือมองหาให้เจอก่อนว่ามันอยู่ไหน นี่เราเจอบังเอิญเจอพอดี โอเค step ที่สองนะครับ ก็คือทำให้มันอยู่ด้านบน ด้านบนหมายถึงด้านบนเนี้ยฮะ ด้านชั้นบนสุดชั้นสามอ่า step ที่สองคือทำให้สองชิ้นเนี้ยมันอยู่ด้านบนนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือเราสามารถบิดขึ้น แล้วก็บิด บิดด้านบนอะไปทิศทางไหนก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยผมจะเอาขึ้นมาด้านบนโดยการบิดสองชิ้นเนี้ยบังเอิญมันอยู่ติดกันนะ บิดขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็บิด U ให้มันหลบ หลบไปสองฝั่งนี้ เมื่อกี้มันอยู่แบบนี้นะ อ่าดูช้าๆ เดี๋ยวคนดูบอก อืม ทำเร็วงี้ไม่รู้เรื่อง <laughs> นะ อ่ะ ขึ้นมาก่อนนะ ปั๊บ อ่า ช้ามากนะ อ่า แล้วก็บิดสองชิ้นนี้ หลบไปตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ อ่า ผมหลบไปตรงนี้นะ บิดสองชิ้นนี้หลบไป ปั๊บ อ่า ช้ามาก แล้วรักษา cross ออกกลับมา แฟบ อ่า ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ สองชิ้นนี้มันอยู่ด้านบนแล้ว อ่า มาอยู่ด้านบนสอง สองชิ้นนะ อันนี้ก็เป็น step ที่สอง คือทำให้มันอยู่ด้านบนทั้งสองชิ้น อ่า step ที่สามนะครับ บอกว่าให้พลิกมุมสีขาว ผมหมายถึงว่ากรณีที่ cross มันเป็นแบบนี้ครับ แล้วขาวเนี่ยมันชี้ฟ้าอยู่นะ มันชี้ไปด้านบน แต่แบบเนี้ยไม่ชี้ครับ เนี่ยถ้าถ้ามันชี้แบบเนี้ย มันจะเล่นยากนะครับ เราจะต้องทำให้มันเรียกว่าไม่ชี้ก่อน ทำให้เป็นแบบเนี้ยนะ อ่ะ อันนี้คือ step ที่สาม ซึ่งไอสิ่งชิ้นที่เราทำอยู่สองชิ้นเนี่ย มันขาวมันไม่ได้ชี้ฟ้าเห็นไหมครับ ขาวมันชี้ไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย มันไม่ได้ชี้แบบชิ้นชิ้นข้างหลังนะ อ่า ดังนั้น step ที่สามของคู่เนี้ย เราจึงข้ามไม่ได้นะครับ ก็ข้าม step step ที่สามไป ถัดมา step ที่สี่แล้วนะครับ เร็วมาก step ที่สี่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็น step ที่ ยากที่สุดของการทำ F ทู L นะครับ แต่อันนี้ผมจะสอนแบบ beginner นะครับ ก็คือเป็นการ จับแยกหรือจับรวมนะครับ ถ้าเรามองไปปุ๊บเนี่ยสองชิ้นเนี้ย อ่า เราจะต้องจับ รวมกันให้มันเป็นชิ้นนี้นะครับ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสีเดียวกัน จะต้องจับรวมให้เป็นชิ้นเดียวกัน อ่ะ ก็วิธีการรวมสองชิ้นนี้ให้มันเป็นติดกันนะครับ อย่างแรกเนี่ย เราก็ต้องแยกมันออกมาก่อน นี่เล่นแบบ basic ก่อนเนาะ ยังไม่ได้เป็นแบบ advance แล้วก็จับแยก ก็อย่างที่บอกไปเราจะบิดขึ้น หรือว่าบิดลงเนี่ย แล้วด้านบนอ่ะมันจะฟรีนะครับ อ่า อย่างนี้ผมจะแยกสองชิ้นเนี้ย ผมมองตรงนี้อยู่นะ ผมก็เลยบิดบิดลงเนาะ แล้วก็เอาชิ้นเนี้ยไป ตรงนี้ เอาไปตรงนู้นเนาะ อ่า แล้วก็บิดขึ้นกลับมาเพื่อรักษา cross ให้เหมือนเหมือนเดิม อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าชิ้นมุมกับชิ้นขอบเนี่ยมันแยกกันแล้ว เห็นไหมครับ อ่า แต่ทีเนี้ยด้านบนอ่ะมันเป็นสีเดียวกัน ก็เลยต้อง จับรวม จับรวมก็คือจับรวมให้มันเป็น ชิ้นแบบนี้ นะผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะมีคนงงแล้วแหละ ทำให้ดูไปก่อนน่าจะเข้าใจก่อน ทีนี้ก็ทำการจับรวมนะครับ วิธีจะจับรวมเนี่ยยากนะครับ ก็คือเราจะต้องย้ายชิ้นขอบเนี่ย ให้มาด้านนี้เนาะ เพื่อให้มันรวมเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเวลาเราเก็บมุมเนี่ย มันจะง่าย เนาะ <laughs> น่าจะงงแหละ แต่ดูไปก่อนครับ พอดูไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเข้าใจแน่นอนนะครับ อ่า ผมก็เอาชิ้นเนี้ยลงมาก่อน เพื่อจะย้ายขอบเนี่ย มาฝั่งนี้นะ อ่า วิธีก็คือบิดลงนะ ปั๊บ เนี่ย cross มันขึ้นมานะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเก็บให้เหมือนเดิม เอาใหม่นะ บิดลง ปั๊บ แล้วย้ายชิ้นขอบเนี่ยกลับมาเนาะ มาฝั่งนี้ อ่า แล้วก็เอามุมเนี่ยกลับมา ปั๊บ อ่า ได้ไปแล้ว step ที่สี่นะครับ คือการ จับแยกหรือจับรวมนะ อันนี้ผมทำแบบจับรวมให้ดูก่อน อ่า รวมกันแล้ว นี่ก็จบ step ที่สี่ ถัดมา step ที่ห้า อย่างที่บอกไปว่า มันมีการเก็บมุมเนี่ยได้หลายวิธีนะฮะ ถ้าเราได้ อ่า สองชิ้นเนี้ยแบบเนี้ย เราจะเล่นเก็บมุมแบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้นะครับ คือเราเก็บมุมธรรมดาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นการทำ F ทู L อย่างเช่นเราบิดขึ้นลงไปเนี่ย เห็นไหม มัน มันไม่ได้เนาะ อืม มันต้องเก็บมุมแบบใช้ความเข้าใจอ่ะอ่า <laughs> ซึ่งมีการวิธีเก็บมุมสองชิ้นเนี้ยสองวิธีนะ วิธีแรกก็อย่างที่บอกไปคือ เอามันไปอยู่ข้างๆก่อน แล้วก็บิด บิด บิด cross ขึ้นมา แล้วก็เก็บลงไป อ่านี้คือวิธีแรก มันมีมีหลายวิธีมากนะครับ ในการเก็บทำ F ทู แอล นี่ก็จะได้ละชิ้นหนึ่ง เอากลับมาก่อน อีกวิธีหนึ่งคือ บิดมันลงไปตรงๆเลย ปั๊บ เนี่ยมันได้ใช่ไหม แต่ข้างหลังเนี่ยมันเสีย ดังนั้นเราจะทำยังไงครับ เราก็บิดลงมาตรงๆ ฟับ เราจะรักษากู้ชิ้นนี้กลับมานี่ก็ยากหน่อย จึงทำให้ต้องบิดด้านหน้าเนาะ ปั๊บ แล้วก็กู้ กู้ cross กลับมา ปั๊บ อืม เนี่ยก็จะได้ F ทู แอล เหมือนกัน นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปลองทำชิ้นอื่นดูบ้างครับ ทำแบบห้า step ตะกี้ step ที่หนึ่งมองหาก่อน ผมก็มองหาด้านบน เน้นด้านบนแหละจะได้ง่ายๆ ก็เจอชิ้นนี้ อ่ะ กับชิ้นนี้พอดีเลยนะ มันคู่กันนะครับ สองชิ้นนี้ ทำไมมันถึงคู่กันนะครับ แล้วก็บิดไปดูด้านนี้ก่อน เนี่ยมันเป็นขาวส้มน้ำเงินนะ ขาวส้มน้ำเงิน แล้วชิ้นเนี้ยที่จะต้องเก็บก็คือส้มกับน้ำเงินนะ ดังนั้น step แรกก็คือเราเจอละสองชิ้นนี้นะ อ่ะ step ที่สองคือทำให้อยู่ด้านบน อ้าว นี่อยู่ด้านบนแล้วนี่ เนาะ สบายแล้วอย่างนี้ อ่า step ที่สองก็เลยข้ามไปนะครับ ทำให้อยู่ด้านบน ถัดมา step ที่สาม พลิกมุมสีขาว แบบนี้ต้องพลิกไหมครับ ต้องพลิกนะครับ เพราะมันขาวเนี่ยมันชี้ฟ้าอยู่ เราต้องพลิกสีขาวเนี่ยให้มันอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนั่นแหละ อ่า แต่ทีนี้ อ่า มันมีชิ้นขอบด้วยเนี่ย เราก็ต้องพลิกแบบระวังนะครับ ไม่ให้ชิ้นขอบเนี่ยมันตกไปอยู่ในสล็อตต่างๆ เวลาเราพลิกอะเนาะ อ่า ผมก็ขอพลิก <laughs> ขอพลิกแบบยากหน่อยแล้วกัน คือพลิกแบบเอาชิ้นเนี้ยไปด้านตรงนี้แล้วกัน อ่า ก็คือดันขึ้น ดันขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมขอบมันลงไป มันเหมือนเป็นการเอาขอบเนี่ยไปเก็บ อ่า ผมจะพลิกสีขาวเนาะ ปุ๊บ เห็นไหมขาวไม่ได้ชี้ฟ้าละ แล้วคอสเนี่ยเราลงมา แล้วก็อาจจะบิดซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็บิดกลับมา อ่า เห็นไหมครับว่าสองชิ้นนี้ของเราอ่ะ มันยังอยู่ด้านบนนะ แล้วก็พลิกมุมสีขาวเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้ก็เป็น step ที่สาม โอเค step ที่สี่ก็คือจับแยกหรือจับรวม อ่าแล้วก็มองนะครับ มอง มองสองชิ้นนี้นะ ที่เราเล่นไว้ แบบนี้มันก็เป็นคนละสีนะ ด้านบนน้ำเงินกับส้ม ทำให้เรามองปุ๊บเนี่ย เรารู้เลยว่าต้องจับจับแยกกันแน่นอน เพราะว่าถ้าเอามารวมกันปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นคนละสีนะ มันจะไม่เหมือนกับเคสของเขียวส้ม ทำให้ต้องจับแยก ก็คือเราต้องแยกให้ส้มเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ แล้วพอเราเก็บมุมส้มมันก็จะมาอยู่ด้านนี้พอดีอ่าแต่ทีนี้การแยกแบบนี้มันยังไม่ตรงกับคอนเซปต์นะครับ เราต้องย้ายส้มให้มาอยู่ตรงข้าม อืม ทีนี้เราทำยังไงนะครับ ก็ต้องจับแยกให้ถูกจุด โดยการเราจะย้ายส้ม ส้มชิ้นเนี้ย ส้มน้ำเงินเนี่ยมาฝั่งนี้ อ่า แล้วก็เอามุมเนี่ยหลบไปก่อน แต่ว่าเราทำเนี่ย เราต้องสังเกตนะครับ cross ฝั่งข้างหลังเนี่ย มันยัง มันยังเป็นสล็อตว่างอยู่ จึงทำให้เราดันลงเนี่ย มันไม่มีผลอะไรกับสล็อตด้านหลังเนาะ อ่า อันนี้ก็ฟังๆไปนะครับ อาจจะเริ่มงงๆ แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ อ่า อ่า เราเอามุมหลบมาตรงนี้เนาะ ปึ๊บ cross ฝั่งเนี้ยขึ้นมา แต่ด้านบนก็ยังฟรีอยู่ ทำให้เราย้ายส้มมาด้านหลังได้ อ่า ฟับ แล้วก็บิด cross กลับมา ฟึบ อืม เนี่ยก็จบ step ที่สี่ คือแยกอย่างถูกต้องแล้ว อ่า นี่คือ step สี่เนาะ แยกอย่างถูกต้อง step ห้าครับ เก็บมุม อ่า อันนี้เก็บมุมแบบง่ายๆได้เลย ก็คือแบบพลิกขึ้นไปปุ๊บ กลายเป็นสีตรงปุ๊บ แล้วก็เก็บมุมลงมา อ่า เก็บมุมอันนี้มีได้น่าจะวิธีวิธีเดียวนะครับ <laughs> ใครมีวิธีอื่นก็บอกผมทีนะครับ <laughs> คือการบิดขึ้นแล้วก็บิดเก็บมุมลงมา อ่า นี่ก็ได้เรียกว่าครบสองอันนะครับ layer โอเค ถัดมานะครับ ก็เหลืออีกสองด้านที่เรายังไม่ได้ทำเนาะ เราก็มองลองดูว่าเราจะเล่นชิ้นไหนดี เรามองดูด้านบนก่อน อ่า เราเจอแดงน้ำเงินขาวชิ้นนี้ แล้วก็เห็นคู่ของมันพอดีนะ อันนี้ผมทำตาม step หนึ่ง สอง เรียบร้อยนะครับ step สามก็คือพลิกสีขาวนะ อ่า เราจะพลิกยังไงครับ ตอนนี้ เรายังเล่นด้านนี้ได้อยู่ หรือเล่นด้านนี้ก็ได้นะครับ อ่า ดังนั้นเราต้องพลิกสีขาวเนี่ยให้มันเป็นแบบธรรมดาก่อน อ่า ผมก็มองว่าจะพลิกไปตรงนู้นแล้วกัน พลิกแบบง่ายๆนะ ปั๊บ พอเราบิดขึ้นมาเนี่ย แล้วด้านบนมันฟรีแป๊บนึงอ่ะนะ ด้านบนมันฟรีอ่ะ แล้วก็บิดด้านบนหนึ่งครั้งเนาะ ปั๊บ อ่า นี่คือ step ที่สามได้แล้วเนาะ พลิกสีขาวให้มันแบบไม่ชี้ฟ้า อ่า พลิกมุมสีขาว step สี่คือจับแยกหรือจับรวม เป็นสีเดียวกัน ดังนั้นจับรวมนะครับอ่า ผมก็มองว่า เอ ถ้าเรามาเล่นเหมือนเดิมเนี่ย แล้วเรา พลิกแบบเนี้ย ไอ้ cross ที่เราทำไว้อะมันจะเจ๊งนะครับ อืม ดังนั้นเราต้องเอาเอาชิ้นมุมเนี่ย ให้มันใช้ในสล็อตที่มันว่างอ่ะ อ่า โดยการหลบหลบมุมเนี้ยในสล็อตที่มันว่างนะครับ อืม แล้วก็เอามุมเนี้ยหลบไปตรงนี้ก่อน พร้อมกับ cross เนี่ยมันขึ้นมา แล้วก็จับรวมจับรวมชิ้น A เนี่ยไปด้านหลังปั๊บ แล้วก็เอามุมเนี้ยกลับมาปุ๊บ อ่า ค่อยๆดูนะครับ มันเป็น step ที่แบบว่าต้องมันต้องเข้าใจอะ <laughs> อะไรที่เราเข้าใจแล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับ
Wow.
ก็ก็พูดยากนะครับ ลองฝึกฝนเล่นดูครับ อันนี้ก็ได้ละ จับรวมเสร็จใน step ที่สี่ครับ step ที่ห้าก็คือการเก็บมุมนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือมีสองอัน คือเก็บแบบนี้ ก็ได้ หรือ เอาหน้ามันลงมาตรงๆก็ได้นะ อืม ค่อยๆบิดนะครับ อืม อันนี้ผมอาจจะเริ่มบิดเร็วแล้ว เพราะว่า อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ต้องไปลองฝึกซ้อมบ่อยๆ อ่า ทีนี้ก็ได้ สาม สาม layer แล้ว ไม่ใช่ ได้สอง layer ได้สาม สามคู่ อ่า เหลืออันสุดท้ายครับ ก็กลับไปที่ step หนึ่ง นี้คงไม่ยากแล้ว มองหาปุ๊บเจอแน่นอน สองตัวนี้ step สองทำให้อยู่ด้านบน อ่า อันเนี้ยเราทำให้อยู่ด้านบนก็ แนะนำว่า ให้แยกไปก็ได้นะครับ อืม วิธีทำให้อยู่ด้านบนเนี่ย เราก็ต้องบิดปุ๊บ เราจะบิดด้านบนหนึ่งครั้ง หรือสองครั้งดีนะครับ อ่า ลองคิดดูนะครับ ผมก็ถ้าบิดสองครั้งเนี่ย แล้วเราบิดกลับมาเนี่ย ไอชิ้นเนี้ยมันจะลงมานะครับ อ่า จึงทำให้เราต้องบิดแค่ครั้งเดียวนะครับ อืม อ่า ทีนี้มันก็อยู่ด้านบนสองอันแล้ว เราก็มองว่า step สี่จับแยกหรือจับรวมนะครับ อันนี้ก็คือต้องจับจับรวมนะครับ เพราะมันเป็นสีสีเดียวกัน ด้านบนเป็นสีเดียวกัน คือแดงกับแดงนะ ทีนี้เราจะรวมยังไงครับ ตอนนี้เราพลิกได้แค่ด้านนี้กับด้านนี้เท่านั้นนะครับ เราเล่น <coughs> เราเล่นแต่สล็อตที่มันว่างเท่านั้นนะครับ อ่า ถ้าเราพลิกแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราจับรวม มันก็เป็นการรวมที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นเราต้อง ดังนั้นเราเลยต้องมาพลิกด้านนี้นะครับ แล้วก็ เอาชิ้นแดงไปด้านหลัง นะปุ๊บ แล้วก็เอากลับมาปุ๊บ อ่า ก็ได้แล้ว แล้วก็เก็บมุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม ก็จะเต็มแล้วนะครับ เต็มสี่คู่ อ่า อันนี้ก็เป็นการเก็บ F ทู L นั่นเองนะครับ อ่า วิดีโอนี้ก็เป็นการเก็บ F ทู L แบบ ห้า step ที่ผมคิดว่า เออ ถ้าคนเล่นใหม่ๆ มาทำ ห้า step เนี้ย มันจะง่ายขึ้นนะ แล้วพอเราทำ ห้า step เนี้ยคล่องๆแล้วเนี่ย เราค่อยไปฝึกเล่นแบบแบบอื่นนะครับ ที่มันแบบมันยากกว่านี้ครับ ผมก็อาจจะทำให้ดูหลายๆคลิปหน่อย แล้วก็อาจจะปรับเป็นแบบระดับกลางระดับ advance มากขึ้นนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ